สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ร้านโหเฮงแท็กเตอร์สุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ รถไถมือสองค่ะ รุ่น L สามสองศูนย์แปด SP นะคะ สามสิบสอง แรงม้านะคะ ตัว SP คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้ารถปี ห้าเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ใบมีดด้านหน้านะคะ และผานพรวนนะคะ ราคาค่ะ เปิดตัวอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ สามแสนสองหมื่น บาทค่ะ จะได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ใบมีดด้านหน้าและผานพรวนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเริ่มจากจุดแรกนะคะ เป็นจุดสีคานนะคะ ลูกค้า ทางร้านนะคะ เอามาเก็บสีคาน สีคานหน้านะคะ และและสีล้อหลังให้นะคะ ลูกค้า สีบังโคลนเก็บให้นะคะ ส่วนสีตัวรถสีเดิมค่ะ ลูกค้า ค่ะ สภาพของใบมีดด้านหน้านะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ ค่ะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า น็อตเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ เนื้อยางล้อหน้านะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้ายังใช้งานได้อยู่นะคะ รถปี ห้าเจ็ด นะคะ มีเล่มเอกสารครบค่ะ สีรถนะคะ สีตัวรถเดิมๆค่ะ ส่วนสีบังโคลนนะคะ เก็บรายละเอียดให้นะคะ ลูกค้า เก็บสีบังโคลนให้นะคะ ราคานี้นะคะ พร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจก็โทรสอบถามมาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สาม ค่ะ แอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์โทรเลยค่ะ ลูกค้า โทรวิดีโอคอลดูได้นะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ค่ะ มาทดลองขับฟังเสียงเครื่องยนต์ได้นะคะ ชุดหลังนะคะ เดิมๆค่ะ แขนลากแขนกลางนะคะ โซ่ข้างนะคะ เดิมๆมาจากรถเลยนะคะ สนใจก็เข้ามาดูได้ค่ะ สามสิบสอง แรงม้านะคะ เป็นตัว เอส พี นะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ สองชิ้นค่ะ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะ สนใจก็เข้ามาดูได้ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ร้านตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ชื่อร้านโหเฮงแท็กเตอร์สุรินทร์ค่ะ